สวัสดีค่ะโกโก้ทุกคนวันนี้นะคะพี่มีประสบการณ์ เสี่ยว
เสี่ยว
จะมาเมาส์ซึ่งประสบการณ์เสี่ยวนี้เราจะไม่นั่งวันนี้เราจะไม่นั่งคุยเพราะประสบการณ์นี้มันต้องยืนคุย และก่อนที่เราจะไปฟังประสบการณ์เสียวกันคุณซื้อแก้วแมวดิฉันหรือยัง
คุณซื้อแก้วแมวดิฉันหรือยัง
มีหลายสีด้วยนะ ใครที่อยากสนับสนุนดิฉันนะคะให้ทำคลิปออกมาบ่อยๆพวกคุณก็ซื้อแก้วแมวกันง่ายๆค่ะดิฉันไม่ได้ขออะไรมาก นะคะมาแล้วเรามาเริ่มกันเลย เรื่องเสียวๆมีอยู่ว่าดิฉันเกิดการติดเชื้อ ที่ ปากจากการ ฉีดสลายฟิลเลอร์ ผิดคาดกันเลยทุกคนแบบอีดอกพยายามปิดคลิปเอ้าไม่ได้เสียวแบบนั้นหรอมึงอันนี้สุดๆกูจำไปจนวันตายแน่นอนคือเรื่องมีอยู่ว่าดิฉันเนี่ยฉีด
แน่นอน
filler ที่ปากเนี่ยไว้นานละคือมันหลายปีแล้วเว้ยแล้วทีเนี้ยมันไม่สลายสักทีหนึ่งคือมันเป็นก้อนอะจับจับจับแล้วมันจะเจ็บซึ่งเราก็แบบเฮ้ยมึงประมาณ2ปีแล้วเปล่ามันน่าจะสลายแล้วไหมอะทำไมมันยังอยู่แล้วทำไมจับจับแล้วมันเจ็บมันคืออะไรฉันก็แบบเอ้ย เอ๊ะและไม่ขอกล่าวโทษคลินิกไหนนะคะเพราะว่าเราไปฉีดมาประมาณ2ที่มั้งแล้วมันจับมือใครดมไม่ได้หรือร่างกายฉันมันอาจจะแพ้หรืออะไรเอาเป็นว่าเราไม่โทษคนอื่นเรามาดูเรื่องนี้กันต่อนะคะพี่ก็ไปฉีดสลายมาเนี่ย1รอบแล้วพอเวลาสลายเนี่ยปากมันก็จะบวมเป็นเรื่องปกติซึ่งมันก็โอเคหายไปแต่มันยังไม่หมดก็เลยงงว่าอีดอกทำไมมันยังไม่หมดหรือว่ามันปกติของมันอาจจะเหนียวมากหนืดมากอะไรอย่างเงี้ยอีกเดือนนึงพี่ก็ไปสลายใหม่ช่วงนั้นเรียนเกี่ยวกับโง่เฮงพอดีปาจื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอย่าฉีด filler สารอะไรอย่างเงี้ยที่ปากเพราะปากคือธาตุน้ำแล้วเวลาฉีดไปอ่ะมันจะเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์อาจจะไม่เลิศฉันก็อุ๊ยไหนๆก็เดี๋ยวไปเอาออกเพิ่มดีกว่าเชื่อค่ะคือเชื่อหน่อยนึงนะคะเรื่องโง่เฮงต่างๆมันก็ต้องมีบ้างถ้าเขาของเขาไม่ดีจริงมันคงไม่มีศาสตร์นี้มายืนยาวขนาดนี้ปากอ่ะมันไม่ใช่แค่เป็นก้อนมันคันด้วยฉันก็คิดว่าเอ๊ะหรือมันเป็นพิษจากฟิลเลอร์ข้างในว่าอีดอกแบบคิดไปเองหลายหลายสิ่งหลายอย่างมากก็เลยไป ฉีดซ้ำสลายอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนที่ไปฉีดสลายเนี่ย ไม่ใช่คลินิกที่ฉีดเข้าให้แต่เป็นอีกคลินิกหนึ่งเรื่องอันนี้คือซับซ้อนมากคือฉีดเข้าคลินิกหนึ่งแล้วไปฉีดสลายอีกคลินิกหนึ่งมันไม่เป็นไรรอบแรกไงแต่ว่ารอบเนี้ย มันจึ้งคือไปฉีดแล้วผ่านไป1วันก็โอเคไม่เป็นไรอีกวันหนึ่งอ่ะเหมือน24ชั่วโมงพอดีเราก็รู้สึกแบบ รู้สึกปวดหัวรู้สึกไม่ค่อยสบายรู้สึกเอ๊ะเป็นไข้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนอนไม่ได้คิดอะไรตื่นเช้ามาคือปากบวมอีดอกเราก็คิดว่าอ๋อมันอาจจะเกี่ยวกับการที่เราไปฉีดมาซึ่งมันบวมแบบปกติอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรกินยาแก้บวมที่เขาให้มาแต่มันก็แบบมึงไม่หายสักทีหนึ่งเอ๊ะมันเริ่มเจ็บ เริ่มเหมือนมีคนเอาเข็มมาทิ่มปากอะอีดอกปากอาจจะเป็นเวรกรรมซึ่งเราอาจจะไปด่าคนมาเยอะซึ่งดิฉันยอมรับจริงๆว่าดิฉันปากมากนะคะเหมือนคนเอาเข็มมาจิ้มปากแล้วเขาปวดปากมากแล้วปากเขาบวมขึ้นหมอที่ฉีดเขาบอกว่างั้นเดี๋ยวไปซื้อยาอันนี้อันนี้มากินฉันก็ไปซื้อยาเราก็กินไปแล้วก็แบบอ้าวมันไม่ได้ยุบอะไรขึ้นหน่อยหรอคะทำไมมันเหมือนเดิม เผลอๆบวมกว่าเดิมแล้วก็เจ็บแล้วฉันก็แบบเฮ้ยแปลกๆแล้ว ทำไมอ่ะทีนี้ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแถวบ้านไปโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลหนึ่งที่เมย์พาไปซึ่งพอไปปุ๊บเขาบอกว่า ไม่มีแผนกแบบดูแลอะไรศัลยกรรมอะไรนี้อย่างนี้ตอนนั้นฉันก็แบบหยอกปากบวมแล้วอ่ะคือแบบใจคือแบบช่วยหน่อยค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูให้แล้วกันนะว่ามีใครจะรับเคสนี้ไหมสิ่งที่กูทำคืออะไรกูนั่งสมาธิกูแบบ manifest หมอแล้วดิฉันก็ manifest หมอได้เมื่อดิฉันลืมตาปุ๊บพนักงานเดินเข้ามาปั๊บมีคุณหมอรับเคสแล้วนะคะนี่ manifest ได้ดั่งใจหวังแบบพี่เปิ้ลไอรินบอกไว้นะคะดิฉันก็ไปเลยค่ะดีใจมากอีดอกเราจะหายแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพอไปนั่งปุ๊บเราก็เล่าเรื่องราวหมอก็นั่งดูแล้วถามว่า ถ้ารู้งี้แล้วจะทำไหม กูแบบ ถ้ารู้งี้แล้วจะ ทำมาแล้วไง ทำมาแล้ว ค่ะถ้ารู้งี้คือไม่รู้ คือดิฉันไม่รู้ ไงมันเลยเป็นอย่างนี้ก็อยากจะตอบหมอกลับไปเหมือนกันอ๋อทำค่ะ <laughs> แต่ใจเราก็แบบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่ทำค่ะ ฟิลหมอก็ไม่ได้จับไม่ได้ดูอะไรหรอกแต่ก็ให้ยามาทานก็ขอบคุณมากขอบคุณคุณหมอมากนะคะเขาก็เป็นคุณหมอที่แบบอาจจะเป็นห่วงเราเราเข้าใจนะเพราะว่าอะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกว่าอันเนี้ยคนอะไปทำมาแล้วมาให้เขาแก้เยอะมากเราก็รู้สึกว่าเขาคงไม่ enjoy กับสิ่งนี้อะเขาก็คงไม่อยากให้เราไปทำซึ่งเราสึกทำมาแล้วไงทีนี้เขาให้ยามากินก็ส่งยาให้เพื่อนดูว่าอุ้ยอันนี้ยาแรงยาแรงใจเราก็แบบไม่ได้อยากกินยาขนาดนั้นแต่แบบ ต้องแล้วล่ะจะให้ดิฉันมานั่งกำหนดจิตแบบดร.โจดิสเพนซาดิฉันก็ยังอ่านหนังสือของเขาไม่จบดิฉันคิดว่าไม่น่าจะทันมันยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะดิฉันก็อ่านไป5หน้านะคะดิฉันก็เลยแบบอุ้ยเดี๋ยวเรากินยาอยู่กับจิตปัจจุบันอย่าเพิ่งกังวลอะไรนั่งสมาธิต่างๆและตอนนั้นดิฉันได้คุยกับพี่แนนนะคะนี่คนนี้พี่แนนอยู่โคโลราโดนะคะปรึกษาพี่แนนว่าพี่แนนครั้งนี้ทำไงคะพี่แนนนี่เลยค่ะสแกนจักระให้กูเลยนี่จักระเป็นยังไงจักระนี้จักระ1จักระ3หูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงปากร้อนมากเป็นพลังงานที่ร้อนมากไอ้จักระ1จักระ3น่าจะมาจากความกลัวความเจ็บหรืออะไรสักอย่างไม่ใช่แค่สแกนนางไปหาข้อมูลมาให้ด้วยนางก็ไปหามาว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้คืออะไรอะไรอะไรฟิลเลอร์ยังไงยังไงสุดๆนะคะทางโลกทางธรรมทางพลังงานมาให้หมดนะคะจากนั้นนะคะดิฉันก็กินยา ไม่ได้ดีขึ้น ยาแรงไม่ได้แรงดังใจไม่ได้แรงขนาดนั้นเพราะอีเชื้อนี่มันไม่ใช่แค่อักเสบแล้วมันคือการติดเชื้อ รู้ได้ยังไงเพราะว่าดิฉันไปปรึกษาคนที่ฉีดสลายให้ดิฉันนี่แหละเขาบอกว่าให้ไปที่โรงพยาบาลผิวหนังอโศกพอไปโรงพยาบาลผิวหนังอโศกคุณหมอก็มีความแบบ professional มากก็พูดภาษาอังกฤษบอกมาเลยว่านี่มันคืออาจจะเป็นไคโรโซนกงเกรเซนบริแอมไบรสเซนอะไรอย่างเงี้ยคืองงแต่ที่จับใจความได้และคุณหมอบอกมาตอนนั้นก็คือจะต้องตัดชิ้นเนื้อไปเพาะเชื้อจะได้รู้ว่ามันคือเชื้ออะไรกูแบบ มือตัดชิ้นเนื้อคำว่าตัดชิ้นเนื้อมันอาจจะตัดไปนิดมั้งแต่หมายความคำว่าตัดชิ้นเนื้อ นางเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะรักษายังไงก็คงต้อง กินยาประทังไปก่อนทีนี้เราก็มีการนัดหมายเดี๋ยวว่าจะไปตัดชิ้นเนื้อในปากไปตรวจ กันเสร็จสรรพช่วงนั้นปากมันบวมมากข้างใน มันจะมีความขาวๆฉันส่งรูปให้ยายตรงฟานดูฉันไปเรียนปาจือกับนางนางบอกอุ้ยอันนี้นี่ระวังเป็นหนองนะฉันกลัวมันจะเป็นหนองจังเลยอะเธอไปหาหมอเธอนางก็เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงแล้วกูแบบอ้าวเหี้ยเป็นหนองแล้วเหรอวะแล้วหนองในปากโอ้ my god มึงปากเป็นหนองนั่นคือสิ่งที่กูไม่อยากให้เกิดขึ้นที่สุดนี่คือสิ่งที่ไม่อยากเห็นไม่อยากให้มันเกิดขึ้นและมันจะต้องไม่เกิดขึ้นซึ่งมาอีกวันหนึ่งกูตื่นมากูจะต้องทำตัวให้สดใสกูจะต้องมีความสุขกูจะเต้น feel แบบเต้นสู้โลกกับมึงแบบไม่ยอมแพ้ต่อภัยคุกคามร่างกายดิฉันเต้นดิฉัน enjoy สุดๆดิฉันเปิดเพลงลาตินแบบโอ้โหยั่ว ฉ่ำเลยเต้นไปเต้นมาอุ้ย อะไรอ่ะ หนองไหลอีสัส กูแบบ กูถอยเมย์ แม่หนองมันไหลแล้ว น้ำตาไม่ไหลนะแต่มันตกใจมันแบบใจคือมันมาถึงแล้วมันจบแล้วครับนาย อย่างนี้เลยมันจบแล้วครับนายกูเลยนี่เลยค่ะรีบไปโรงพยาบาลใกล้บ้านโรงพยาบาลเดิมซึ่งวันนั้นเป็นวันเสาร์เขาบอกว่าตอนนี้หมอที่เคยรับเคสเราอ่ะเขาไม่อยู่นะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายฉุกเฉินหรืออะไรทุกแผนก ไม่มีใครสามารถรับเคสเราได้เลยดิฉันก็เข้าใจเขาเพราะว่าเราไปฉีดมาจากที่อื่นแล้วถ้าเกิดเขาจะมารับเคสเราเนี่ยมันจะเป็นปัญหากับเขาถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาต้องรับผิดชอบเว้ยอันนี้คือแบบตื่นรู้เลยค่ะอีดอกกูแบบพี่คะช่วยหนูหน่อยไม่ได้หรอคะตอนนั้นคือนั่งร้องไห้หน้าโรงพยาบาลเขาบอกช่วยไม่ได้จริงๆค่ะน้องต้องกลับไปที่น้องฉีดมาตายแล้วกูฉีดมาหลายที่ด้วยอีดอกน้องต้องกลับไปที่คนที่เขาฉีดให้ก็คือคลินิกที่ฉีดสลายอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราว ประแดงประเดเข้ามากู นั่งร้องไห้หน้าโรงพยาบาล feel แบบไม่มีใครสามารถช่วยกูได้สัจธรรมชีวิตเกิดขึ้นตรงนั้นแม้จะมีเงิน แม้จะไปโรงพยาบาลใหญ่แค่ไหนก็ตาม ไม่ได้แปลว่าเขาจะรักษามึงได้ด้วยเหตุผลข้อจำกัดอะไรต่างๆนานา มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วกูเห็นภาพแบบมึงแล้วคนที่เขาป่วยแต่เขาไม่ สามารถที่จะเข้าถึงการรักษาได้ล่ะสัตว์ จรจัดอะไรต่างๆที่มันป่วยแล้ว มันไม่สามารถ ถูกรักษาหรือไม่มีใครพาไปรักษา หรือความหวังของคนที่ป่วยแล้วอยากหายป่วยอะ แต่เขาไม่รู้จะทำยังไงคืออันนี้กูแบบโอ้โหกูซาบซึ้งแบบจับใจเลยเพราะดิฉันก็เป็นเช่นนั้นอยู่แต่มันอาจจะมีคนที่หนักกว่าเราไง เก็ตปะกูแบบโอ้โห เข้าใจละเข้าใจความหวังของคนที่ป่วยแล้วอยากจะหายเข้าใจว่าชีวิตที่ healthy มันมีคุณค่ากับเราขนาดไหนเพราะ ขนาดเลื่อน Instagram ดูก่อนนั้นเนี่ย เราเห็นคนที่เขาปากดีๆที่ไม่ได้มีปัญหาแบบเราอะเป็นคนปากปกติพูดได้ยิ้มได้มีความสุขได้เราก็รู้สึกอุ๊ยดีใจจังเลยเนาะเออดีเนาะปากเขาโอเคอะเขาสามารถพูดได้ดีเนาะเขาสามารถยิ้มได้ดีเพราะปากเขาไม่เหมือนเราอะ คืออีดอกกับการที่กับคนมีปากเป็นเรื่อง normal แต่มันคือคุณค่าของคนที่เขาป่วยทางด้านนั้นนะไม่ว่าจะเป็นอวัยวะอะไรต่างๆเคยได้ยินไหมว่าบางทีสิ่งที่เรามีอยู่สุขภาพของเรามันคือความฝันของคนที่ป่วย กินใจมากตรงนั้นแต่ยังร้องไห้อยู่ เฮ้ยอีดอกอีแม่ทำไงดีหนองไหลอีดอกเอางี้เดี๋ยวเรากลับไปหาหมอที่ฉีดสลายให้เราดีกว่าเผื่อนางจะช่วยอะไรได้ไปปุ๊บนางก็แบบว่าไม่เคยเจอเคสแบบนี้ ปกติฉีดแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะติดเชื้อทางรูเข็มซึ่งดิฉันอาจจะเอาลิ้นไปเลีย ดิฉันอาจจะกินอะไรสกปรกดิฉันอาจจะเกิดจากเหตุการณ์อะไรไม่รู้แล้วก็ไม่อยากโทษใครด้วยเพราะมันอาจจะเกิดจากตัวดิฉันเองนางก็ฉีดยาลดบวมให้เหมือนพี่เมย์เนี่ยพี่เมย์บารีนตัดต่อของดิฉันนะคะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว1อาทิตย์นั้นเป็นผัวกูเลยพากูไปทุกที่โทรหาทุกโรงพยาบาลพยายามช่วยเหลือกูสุดๆพี่เมย์นี่คือที่สุดจริงๆนะคะโทรไปหาโรงพยาบาลอโศกให้หมอคนนั้นน่ะโทรคุยว่าเออเนี่ยหนองมันออกมาแล้วเนี่ยเราเอาหนองไปเพาะเชื้อแทนได้ไหมจะได้ไม่ต้องตัดเนื้อนางก็บอกโอเคได้โอ้เลิศจากนั้นฉันก็ไปโรงพยาบาลผิวหนังอโศกอีก1วัน3โรงพยาบาลมีอยู่จริงไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะดิฉันไปนี่ปุ๊บโรงพยาบาลปุ๊บ ไม่รู้ว่าเชื้ออะไรเพราะฉะนั้นเราต้องบีบหนองออกมาเอาเหรอวะวันนี้คือที่สุดของชีวิตกูและชีวิตกูไม่เคยเจอเลยน่ากลัวขนาดนี้มาก่อนกูนั่งเตียงบีบหนองที่ปากหมอเจาะก่อนหมอเจาะแต่กูชอบตอนเจาะนะมันจึ๊ดนึงอ่ะมันรู้สึกได้ผ่อนคลายเหมือนได้ระบายมั้งเขาจะเจาะตรงนี้ปุ๊บจากนั้นนะหมอก็บีบมึงปากมึงอ่ะโดนบีบโดนเค้นอย่างเงี้ยกูรู้สึกเลยว่าหนองมันทะลักออกมาจนมันมากองอยู่ตรงเนี้ยทั้งหนองทั้งเลือดอีดอกโอ้ my god ถ้าใครกินข้าวอยู่ดิฉันต้องขอโทษนะคะไม่ควรดูแล้วกินข้าวไป <laughs> ดิฉันลืมเตือนค่ะหมอบีบบีบบีบอีดอกหนองออกมาเยอะมากเลือดออกมาแล้วยังไม่พอ มีฟิลเลอร์ออกมาด้วย ที่กูฉีดสลายไปไม่มีผลเลยมันยังอยู่ อีฟิลเลอร์หรือซิลิโคนวะอดีตดอกนี่กูก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไรมันไปอยู่ทำไมออกมาเยอะมากเขาก็โชว์ให้กูดูกูแบบโอเค ขอบคุณมากจากนั้นนะคะดิฉันจ่ายค่ารักษาไปทั้งหมด 17,000 กว่าบาท ค่าบีบหนอง ค่ายา ซึ่งดิฉันซื้อประกันไว้หลักแสน ทุกปีไม่นำพาไม่ครอบคลุมการทำศัลยกรรมใดๆไม่ครอบคลุมอุบัติเหตุใดๆที่เกี่ยวกับศัลยกรรมจึงๆไปเลย ก็ไม่เป็นไรเราก็จ่ายไปและที่หมอก็บอกว่าอ่ะให้ยามากินให้ยามากินปุ๊บแล้วเป็นยาที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบ กินอันนี้ประทังไปก่อนเพราะเรายังไม่รู้ว่าเชื้ออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเชื้อนั้นคือเชื้ออะไรก็เอาไปเพาะเสร็จสรรพกูก็เอายามาแดกอีกกินยาที่ไหนไม่เคยครบโดสยาลดบวมที่หมอที่ฉีดสลายฟิลเลอร์ให้กินไม่หมดยาที่เภสัชให้ซื้อมาก็กินไม่หมดต่อไปยาที่โรงพยาบาลให้มาก็ไม่ครบโดส มึงร่างกายกูคืออะไร
มึงร่างกายกูคืออะไร
กูงงมากนะคะแล้วกินยาอันนี้ก็คือแบบ รู้สึกแบบลายามันแรงแล้วเราแบบรู้สึกร่างกายเราแบบลอยๆไม่ค่อยไหวอ่ะมัน feel นี้เลยมึงคือเป็นคนไม่ค่อยชอบกินยาปฏิชีวนะอะไรอยู่แล้วมันแบบสายธรรมชาติบำบัดแต่ธรรมชาติตอนนี้ช่วยกูไม่ได้แล้วนะบางทีก็ต้องแดกบ้างบางทีอย่ามั่นเกินปฏิชีวะก็ได้ต้องมาแล้วนะจุดๆนี้มันไม่ทันดิฉันกำหนดจิตรักษาร่างดิฉันไม่ทันจริงๆตอนนั้นปากมันก็ยุบลงแล้วแหละแต่มันยังบวมอยู่แล้วหลังนั้น7วันเขาก็โทรมาบอกว่าให้ฉันไปดูผลว่ามันคือเชื้ออะไรสรุปได้ผลละ
แต่ธรรมชาติตอนนี้ช่วยกูไม่ได้แล้ว
มันคือเชื้ออะโบบริกบราซเปงเกสไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งแบคทีเรียชนิดแบบใด และยังไม่พอคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวระบายหนองอีกรอบหนึ่งน่าจะยังค้างๆอยู่ ดิฉันก็ไปอีกค่ะนอนแล้วให้บีบสดทุกครั้งนะคะไม่มียา ชาใดๆ หนองเลือด รู้แล้วว่ามันคือแบคทีเรียอะไรแต่สิ่งที่ฉันได้คือ ยาตัวเดิม ก็เอาก็ยาตัวเดิมไม่ได้ผิดแผกอะไรไม่ต้องให้ยาใดพิเศษนะคะซึ่งก็ดีแล้วนะคะดีกว่า ต้องไปเป็นอะไรที่มันหนักกว่านี้อ่ะดิฉันก็กินยาตัวเดิมต่อมาถึงทุกวันนี้ซึ่งดิฉันเพิ่งจะเนี่ยหาย หมายถึงดีขึ้นเห็นนะเห็นรอยปะ ดิฉันเพิ่งจะดีขึ้นนะคะแต่ก็แบบเลื่อนงานอะไรกันฉ่ำดิฉันยอมรับเลยด้วยดิฉันเข็ดและดิฉัน ไม่กล้าฉีดอะไรอีกแล้วในหน้าของดิฉันตอนนี้คือยังไม่ไหวยังไม่พร้อมแต่ในอนาคต ไม่แน่ แต่อาจจะไม่ฉันอาจจะไม่จริงๆแต่เราก็ไม่อยากจะออกตัวแรงอีดอกเผื่อมันมีนวัตกรรมมันใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เข็ดเดี๋ยวจะบอกว่าฉันได้ไปพูดคุยกับหมอพลาสติกมาซึ่งคนนี้เป็นหมอเฉพาะทางดิฉันได้มีการปรึกษานางบอกว่าอันเนี้ย ไม่ใช่1 ใน 100นะคะเป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นบ่อยติดเชื้ออะไรแบบนี้ไม่ได้แบบถูกหวยหรืออะไร เพราะมัน ปกติอยู่แล้วอุ้ยแรงอะแรง แกเก็ตปะอันนี้เป็นความรู้ที่ฉันไม่ได้โทษใครหรือไปว่าใครนะหมอที่เขาแบบ เฉพาะทางที่เรียนมาหลายๆหลายปีเลยอะแล้วก็ค่อยมาทำเรื่องเนี้ยทำศัลยกรรมหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าหมอเฉพาะทางจริงๆในประเทศไทยอะมีน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นหมอหัตถการที่เรียนจบแล้วก็ไป train แล้วก็มาฉีดอันนี้พูดรวมๆนะและไอการตลาดต่างๆเกี่ยวกับคลินิกความงามมันบูมมากในประเทศไทยมันบูมมันแบบโอ้โหแข่งกันถูกแข่งกันลดราคาพวกฉีดอะไรพวกนี้มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วขนาดหมอเฉพาะทางอ่ะหมอเขาบอกว่าขนาดผมฉีดผมยังกลัวเลยผมก็ไม่ค่อยกล้าฉีดเพราะมันมีผลกระทบ ได้ง่ายมากมึงและอันนี้คือแบบเฮียกูเพิ่งรู้กูคิดว่ามันไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นอันนี้คือเป็นบทเรียนในชีวิตเลยที่ได้รู้ซึ่งจริงๆพี่อะเตือนทุกคนตลอดเรื่องการทำศัลยกรรมหรือการอะไรอย่างเงี้ยให้ดูคลินิกดีๆดูว่าหมอคนนั้นเป็นใครไป search ชื่อมาคลินิกได้รับมาตรฐานแบบไหนคลินิกใหญ่หรือเปล่าอย่าเห็นแต่ของถูกนะคะ ดิฉันบอกไว้เลย นะคะมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่ถ้าคุณเลือกโรงพยาบาลหรือสถานประกอบการที่มันแพงมาหน่อยคุณจะมีความอุ่นใจในการทำ ดิฉันบอกเลยจิตคุณจะอุ่นขึ้นอย่างน้อยเขาก็มีชื่อเสียงเขาก็ใหญ่ราคาก็ ขนาดนี้เวลาเกิดอะไรขึ้นอ่ะเขาจะรับผิดชอบเธอได้หรือเขาจะแนะนำเธอให้ดีเว้ยเพราะว่าการที่เขาทำเคสไปหนึ่งเคสแล้วถ้าเสียเนี่ยมันเสียชื่อเสียงเขาบางคนบอกว่าพี่คะถ้าหนูแบบอยากสวยอ่ะแล้วหนูไม่มีตังค์อ่ะแล้วให้หนูทำยังไงอะคะ อาบน้ำสระผมหวีผมฉีดน้ำหอมนิดนึงแต่งตัวสะอาดสะอ้านให้เข้ากับตัวเองแบบรูปร่างกับกาลเทศะ ดูดี มีความสุขพื้นฐานง่ายๆถ้าไม่มีตังค์ทำตรงนี้ก่อนเลยนะคะแล้ววันหนึ่งถ้าเธอโอเคเธอดูดีเธอมีความมั่นใจมากขึ้นวันหนึ่งเธออาจจะแบบได้ทำงานที่ดีๆเธออาจจะมีเงินมันดึงดูดเข้ามาเธออาจจะมีเงินแล้วเธออาจจะไปทำ ในที่ที่ดีๆหรือเธออาจจะไม่อยากทำเลยก็ได้ซึ่งถ้าให้พี่มาบอกว่าโอ้เราควรทำศัลยกรรมไหมคะเราควร support การทำศัลยกรรมหรือเราควร anti ศัลยกรรมพี่ก็ไม่สามารถพูดได้เพราะกูก็ทำศัลยกรรมแต่พี่ไม่ได้ทำด้วยความที่พี่เกลียดร่างกายตัวเองไม่ได้รู้สึกไม่ชอบแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอุ้ยว้าวเปลี่ยนใหม่แล้วก็ไม่ได้ขนาดนั้นคือทำแล้วมันก็ มันมีแล้วมันก็รองรับกับโครงหน้ารองรับอะไรกับมุมกล้องอะไรต่างๆนานาที่เราแบบโอเคแต่ไม่ได้รู้สึก ดี หรือรู้สึกแย่กับร่างกายตัวเองตั้งแต่แรกและทุกวันนี้อยู่แล้วนะคะพี่ไม่รู้นะสำหรับมุมของพี่ในมุมมองของพี่พี่คิดว่าถ้าเราเกลียดร่างกายตัวเองเราเริ่มด้วยความเกลียดเราไม่ชอบแล้วเราไปทำอ่ะ พี่คิดว่า เราจะไม่จบ เราจะทำไม่หยุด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  อันดับแรกอาจจะเริ่มจากการที่กลับมารักตัวเองแบบที่ตัวเองเป็นก่อน แล้วทำมันให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ เท่าที่เราจะสามารถ ให้ตัวเองได้ ไม่ต้องไปพยายามกู้เงินมาทำนู่นนี่นั่น หรือไปใช้คลินิกที่แบบอาจจะไม่ได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ย ก็ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้าอยากทำพี่รู้สึกว่าโอเคทำได้ แต่ถ้าเธอทำมาแล้วเนี่ย เธอต้องคิดดีๆ ทำออกมาแล้วให้มันยังสวยในรูปแบบของตัวเธออยู่ ฉันรู้สึกว่าอะคนเรามันก็มีความสวย มีความแตกต่างกันเนาะแต่ละคนนะแล้วถ้าเกิดมันจะ เป็นตัวเราใน better version ซึ่งอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นใครไปเลย พี่ว่าตรงนี้มันก็มีเสน่ห์ดีนะสำหรับพี่ เอาเป็นว่านะคะ นั่นแหละค่ะ สิ่งที่พี่ได้รับเรียนรู้มาก็สัจธรรมชีวิต มีเงินก็ไม่สามารถรักษาได้ในบางที่ สิ่งที่ไม่ได้เกิดก็จะเกิด บางทีสิ่งที่เกิดมาในเวอร์ชันที่แย่ที่สุด ไอ้หนองไหลเนี่ยอาจจะพาเราไปในทางที่ให้มันจบเร็วขึ้น ไหลๆมันก็อีเหี้ยกูจะได้รักษาแล้วมันจบๆไม่ต้องตัดชิ้นเนื้อ บางอย่างมันก็เกิดขึ้นมาแบบ อย่างเงี้ย โหดร้ายนิดนึง แต่สุดท้ายแล้วมันอาจจะดีกับตัวเราก็ได้นะคะ อย่างที่พี่เตือนบ่อยๆ คือเรื่องศัลยกรรมพี่พูดมาบ่อยแล้วว่าเลือกคลินิกที่ดี มีมาตรฐานอะไรต่างๆ แล้วก็เวลาทำก็คิดดูดีๆ ให้เราเป็น better version ของเราถ้าอยากทำนะ แต่ก็ถ้าเกิดไม่ทำไม่อยากทำชอบที่ตัวเองไปแล้วก็ ฉันดีใจด้วย เธอ ดีแล้วไม่ต้องไปเสี่ยงเงิน ไม่ต้องไปเสี่ยง ไม่ต้องทำ เลิศจบ อย่าลืมซื้อแก้วแมว นี่นะคะ อีดอกมันเวอร์
อ่ะฉันลืมบอกไปว่าสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้มาทั้งหมดเนี่ยลืมบอกไปว่าแล้วเรียนแล้วไปทำอะไรต่อตอนนี้ฉันมีโครงการ <laughs> มันดูยิ่งใหญ่เนาะโครงการคือเอาเป็นว่าจะบริจาคเงินหรือช่วยเหลือสุนัขจรจัดแล้วก็ช่วยเหลือสัตว์อะไรเยอะแยะเลยบริจาคให้โรงพยาบาลหรือว่าคนที่เป็นผู้ป่วยยากไร้คือตรงนี้พี่อยากทำเพราะว่าพี่เข้าใจว่าคนเรามีโฮปในการที่จะมีสุขภาพที่ดีเพราะฉะนั้นมันเป็น inspiration ให้พี่อยากทำสิ่งนี้ค่ะทุกครั้งที่พี่มีรายได้เข้ามาในการทำงานทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะเอารายได้ส่วนหนึ่งไป บริจาคและทุกคนที่ดูอยู่โกโก้ที่ดูอยู่พี่ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานดีๆพลังงานบุญพลังงานช่วยอาจจะเรียกว่าพลังงานอะไรก็ได้ขอให้ทุกคนได้รับไปนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทำไปแล้วด้วยแต่ว่าเราจะไม่หยุดแค่นี้เราจะทำอีกนะจ๊ะโอเคขอบคุณมากๆค่ะโกโก้คือฉันจะมาเคลมว่าฉันเป็นคนดงคนดีอะไรนิดนึง